สวัสดีครับวันนี้เรามาแนะนำวิธีการใช้งานของหน้าเบราว์เซอร์ YouTube นะครับ YouTube หน้าเบราว์เซอร์นะครับ การที่จะให้เขาเล่นนะครับต่อเนื่องนะครับปกตินะฮะถ้า YouTube ของตัว ที ซี แอล นะครับ หน้าเบราว์เซอร์นะครับจะเล่นขึ้นเต็มจอแบบนี้นะครับ นะฮะทีนี้ถ้าเราต้องการให้เขาเล่น นะครับจะให้เขาเล่น นะครับต่อเนื่องหรือว่าเล่น repeat นะครับ repeat all นะครับก็คือเล่นตัวนี้จบเล่นหนังเรื่องอื่นต่อ นะครับโดยหลักการแล้วเนี่ย นะครับเขาก็จะไปที่นะครับตัวสามจุดตรงนี้นะครับนี่จุดลูกน้ำตรงนี้นะครับสามจุด นะครับเราจะคลิกตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราใช้การคลิกนะครับ พอเราคลิกขึ้นมาปั๊บ นะครับเขาจะขึ้นหน้าเดสก์ท็อปนะครับมาตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้นะฮะแต่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่เดสก์ท็อปนะครับแต่แนะนำนิดนึงว่าการเล่น YouTube ในหน้านี้นะครับจะเล่นหน้าเดสก์ท็อปเนี่ย แนะนำ Wi-Fi ขอให้เป็น Wi-Fi ที่ ค่อนข้างมีความเร็วของ Wi-Fi นิดนึงนะครับ ก็จะทำงานได้เสถียรมากๆนะครับแล้วก็เล่นต่อเนื่องให้เราเลยโดยที่เราไม่ต้องมากลับ ว่ามา back เล่นตัวใหม่นะแล้วกด play ตัวใหม่ต่ออีกนะครับก็จะสามารถเล่นได้เลยนะครับ โอเคเนาะนะครับมีอะไรสงสัยสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ